อยากกินลาบไก่ธรรมดาธรรมดาไปตลาดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วครับแต่ถ้าอยากกินลาบไก่แบบโบราณดั้งเดิมอันนี้ไม่ค่อยมีขายนะครับต้องทำกินเอง เตือนไว้ก่อนครับเมนูนี้ไม่เหมาะกับคนใจร้อนเวลาน้อย ลาบไก่แบบโบราณสมัยพ่อแม่ปู่ย่าทำให้กินไก่นุ่มๆมีน้ำซุปร้อนๆให้ซดหอมข้าวคั่วคั่วใหม่ๆใครอยากได้สูตรก็ตามมาครับไปครับส่วนผสมของลาบไก่สูตรโบราณนะครับมีเนื้อไก่ครับ จะใช้เป็นไก่เนื้อหรือไก่บ้านก็ได้นะครับวันนี้ผมเลือกเป็นไก่เนื้อนี่เป็นส่วนน่องสะโพกนะครับ น่องสะโพกติดกันนะครับแล้วก็มีเครื่องในครับส่วนผักเครื่องสมุนไพรนะครับพวกเครื่องหอมนะครับก็มีผักชีครับ ผักชีฝรั่งต้นหอมมะนาวครับหอมแดงพริกสด ก็ใบมะกรูดอ่อนครับสำหรับใบมะกรูดอ่อนเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นใบมะนาวนะครับใช้ใบมะนาวนะครับตามสูตรโบราณจริงๆนี่เขาจะใช้ใบมะนาวนะครับแต่วันนี้ผมไม่มีใบมะนาวก็เลยใช้ใบมะกรูดแทนนะครับแต่ว่าเป็นใบมะกรูดอ่อนนะครับ สะระแหน่ครับน้ำปลาเกลือป่นผงชูรสครับผงชูรสนี่ถ้าใครไม่ชอบไม่ใส่ไม่ทานก็ตัดออกไปได้ครับ พริกป่นข้าวคั่วครับ เรามาเริ่มในส่วนที่แล่ไก่กันก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่เนื้อหรือว่าจะเป็นไก่บ้านนะครับเราจะมาแล่เอาหนังออกก่อนนะครับถ้าเป็นไก่บ้านก็ให้แล่หนังออกก่อนครับ ไก่เนื้อเราก็ดึงหนังออกง่ายๆครับ ใช้เป็นส่วนอื่นก็ได้นะครับไม่ส่วนน่องสะโพกเป็นหน้าอกก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนน่องสะโพกมันจะมีความนุ่มนะหน้าอกมัน ทำแล้วมันจะมีความกระด้างกว่านะครับเนี่ยครับ หนังนี้สำหรับไก่เนื้อนะครับ เราจะเอาไปทอดก่อนนะครับ ทอดให้พอสุกนะครับไม่ได้ว่าตัวทอดกรอบนะครับทอดพอสุกครับแล้วก็มาหั่นใส่นะครับ ถ้าเป็นไก่บ้านก็ไปต้มคู่กับเครื่องในได้เลยครับ ถ้าเป็นไก่เนื้อที่ว่าแนะนำให้เอาไปทอดนะครับเราไปต้มมันจะมีมันเยอะนะครับ ถ้าเป็นไก่เนื้อนะครับ มันไม่เหมือนไก่บ้านนะครับหนังไก่บ้านมันอร่อยมันสามารถต้มได้เลยครับ เราก็แล่ส่วน ที่ว่าเป็นมันเนี่ยครับ แล่ออกให้หมดครับ นี่ครับพวกมันที่ว่าเราแล่ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะแล่เนื้อนะครับการแล่เนื้อครับเราไม่ต้องแบบแล่แบบให้เหลือแต่กระดูกนะครับ เพราะว่าในส่วนกระดูกเนี่ยเราก็จะไปต้มเป็นน้ำซุปนะครับ ถ้าเป็นไก่บ้านก็พวกโครงพวกคอพวกอะไรพวกนี้ครับเราก็เอาไปต้มเป็นน้ำซุปครับเนี่ยประมาณนี้ครับ ตัดง่ายๆครับ ให้มันมีเนื้อติดที่โครงอยู่แบบนี้บ้างนะครับ แล้วเราก็ไปต้มครับ ต้มพร้อมกับเครื่องในนะครับ อันนี้ก็ตัดง่ายๆครับ นี่ครับ ในส่วนนี้เราก็สับสักครึ่งหนึ่ง ส่วนเครื่องในนี้เราก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับเอามันออกให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมีมันด้านหลังเนี่ยครับด้านหลังเนี่ยมันจะมีมันเหลืองๆนะครับขูดออกให้หมดนะครับ ขูดออกให้หมดก่อนที่เราจะไปต้มนะครับเพราะว่าไก่เนื้อนี่มันจะมีความมันเยอะนะครับ ไม่งั้นมันจะคาวนะครับ แต่ถ้าเป็นไก่บ้านนี่มันจะน้อยกว่านะครับหรือว่ามีมันก็อร่อยนะครับไก่บ้าน จะต่างจากไก่เนื้อนะครับ ทีนี้ในส่วนเนื้อนะครับ ถ้าเป็นไก่บ้านนะครับเขาก็จะสับครับ จะสับเหมือนกับเราทำลาบทั่วไปนี่นะครับ แต่พอเป็นไก่เนื้อนะครับวันนี้ผมจะใช้วิธีซอยนะครับวิธีหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับไม่ทราบว่ามีเพื่อนๆเคยทานพวกลาบเป็ดลาบอะไรไหมครับที่ว่าเขาไม่สับนะครับ ที่ว่าเขาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เราก็ซอยเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้ก่อนครับ นะครับ พอเราซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ นี้เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่าที่เราจะหั่นได้นะครับซอยเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ครับ เพราะว่าไก่เนื้อเนี่ย มันจะมีความเนื้อมันจะมีความนุ่มความเละกว่านะครับเนื้อมันจะเละกว่าไก่บ้านนะครับมันไม่ได้เหนียวแบบไก่บ้านนะครับ เพราะว่าพอถ้าเราไปสับเนี่ยครับมันจะกลายเป็นเละไปเลยครับ มันจะไม่น่ากินนะครับ ถ้าเป็นไก่บ้านนี่แนะนำให้สับนะครับสับได้นะครับเพราะว่าไก่บ้านเนื้อมันเหนียวครับ หรือว่าถ้าเพื่อนใช้เป็นไก่เหนียวนะครับเป็นไก่เนื้อเหนียวนะครับไก่ปลดระวางนะครับ สามารถทำเหมือนไก่บ้านได้เลยครับแต่ถ้าว่าเป็นในเนื้อไก่เนื้อนะครับ ถ้าใช้น่องสะโพกใช้หน้าอกอะไรแบบนี้ครับแนะนำว่าทำแบบนี้จะอร่อยกว่านะครับ เราใช้สูตรโบราณแต่ว่าเราปรับนิดหน่อยนะครับในเรื่องใช้เนื้อไก่นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็สะดวกเป็นไก่เนื้อนะครับ ไก่บ้านก็จะหายากหน่อยแล้วก็มีราคาแพงนะครับสำหรับคนเมืองนะครับ สำหรับชาวบ้านก็จะง่ายหน่อยครับ เนี่ยครับให้เราซอยเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ มันจะไม่เละเหมือนสับนะครับ ครับ ทำประมาณนี้ครับ ผมจะเตรียมให้เสร็จก่อนนะครับ เนื้อที่หั่นเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ครับอันนี้เดี๋ยวเรารอไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ส่วนหนังนะครับที่จะเอาไปทอดนะครับหั่นเป็นชิ้น ไม่ต้องเล็กมากครับ ในส่วนที่จะเอาไปต้มนะครับกระดูกครับ ติดเนื้อหน่อยๆครับ กับเครื่องในนะครับเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ต้มเสร็จแล้วเราจะมาหั่นซอยอีกทีนึงครับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเครื่องในนะครับ กระดูกก็เป็นน้ำซุปไปครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับไม่ต้องใส่อะไรมากครับตะไคร้กับใบมะกรูดครับนิดหน่อยครับเกลือป่นนิดนึงครับก็ใส่กระดูกกับเครื่องในเลยครับ เครื่องในนี่ต้มให้พอสุกนะครับให้พอสุกแล้วเราก็จะเอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเป็นซอยเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกับเนื้อนะครับเหมือนกับเนื้อไก่นะครับ ส่วนกระดูกก็เราก็ตุ๋นต่อไปครับเป็นน้ำซุปครับแล้วก็ปรุงรสใส่น้ำปลาหรือใส่ซีอิ๊วขาวลงไปครับ ให้ออกรสเหมือนน้ำซุปทั่วไปนะครับเอาไว้ซดครับ คู่กับลาบนะครับ สำหรับเนื้อไก่นะครับถ้าเป็นสูตรโบราณนี่เขาจะคั้น น้ำมะนาวก่อนนะครับคั้นน้ำมะนาวกับเกลือก่อนนะครับ เขาไม่ได้ไปรวนเหมือนกับสมัยนี้นะครับถ้าทำขายตลาดทั่วไปสมัยนี้นะครับ เขาก็ใช้วิธีการไปรวนนะครับ รวนใส่น้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็รวนนะครับรวนเนื้อไก่นะครับ แต่ว่าโบราณจะไม่ใช้วิธีนั้นนะครับจะพิถีพิถันกว่านั้นนะครับเกลือป่นครับ นิดหน่อยพอประมาณนะครับอย่าเยอะเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับก็มะนาวครับ มะนาวถ้าน้ำดีๆก็สัก1 ซีกครับถ้าน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ สัก2 ซีกครับ วิธีนี้จะทำให้ไก่เราไม่คาวนะครับ จะทำให้ไก่โดยเฉพาะไก่เนื้อเนี่ยนะครับมันจะมีความคาวเยอะนะครับ วิธีนี้จะช่วยลดความคาวนะครับ แล้วก็จะทำให้เนื้อไก่เรานุ่มด้วยนะครับ ให้เรา นวดคลุกนะครับ ขยำเนื้อไก่นะครับ ที่ผมบอกว่าถ้าใช้เป็นไก่เนื้อนะครับที่ไม่อยากให้สับนะครับเพราะว่าถ้าเรามานวดอย่างนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นเละเป็นน้ำเลยครับเพราะว่าเนื้อมันเละอยู่แล้วนะครับเนื้อมันไม่ได้เหนียวเหมือนไก่บ้านนะครับ เราก็คั้นคลุกกับน้ำมะนาวกับเกลือไปอย่างเงี้ยครับ ขยำไปสักพักนะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยใหม่นี่ก็จะเอาไปรวนหมดนะครับสับเนื้อไก่หรือว่าหั่นเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็เอาไปรวนครับ รวนแล้วก็มาลาบเลยครับ ก็จะทำให้เนื้อไก่กระด้างนะครับ เนื้อไก่ไม่นุ่มนะครับไม่มีความนุ่มเหมือนสูตรโบราณนะครับ แต่ด้วยความเร่งรีบนะครับ คนทำขายตลาดเขาก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับเพราะเขาทำเยอะๆครับเขามาพิถีพิถันอยู่มันก็ไม่ทันขายครับ แต่ถ้าเราจะกินสูตรโบราณนะครับ ต้องทำเองครับ นวดเนื้อไก่ได้ประมาณนี้นะครับ ผมขอเปลี่ยนภาชนะหน่อยนะครับเพราะว่า เราจะใช้เป็นน้ำร้อนนะครับจะใช้เป็นน้ำต้มไก่ของเรามาใส่นะครับ หลังจากเรานวดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราตักน้ำซุปเรานะครับที่เราต้มกระดูกต้มเครื่องในร้อนๆนะครับ มาใส่ลงไปนะครับ ใส่ให้พอท่วมเนื้อไก่ครับประมาณนี้ครับ หลังจากเราใส่ลงไปแล้วก็ให้เราคนนะครับ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ไก่เรานุ่มนะครับแล้วก็ลดความคาวของไก่ด้วยนะครับ น้ำที่เราคั้นได้นี่เราจะไปเคี่ยวอีกนะครับ ก็เราแช่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับ ให้พอมันเย็นลงหน่อยนะครับแล้วเราก็จะคั้นเอาน้ำแยกออกจากเนื้อนะครับ หลังจากพอได้สักประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับ ก็ให้เราคั้นเอาเนื้อไก่ออกนะครับ นะครับน้ำนี้เราก็จะไปตั้งไฟนะครับให้เดือดนะครับ สำหรับน้ำที่เราคั้นจากเนื้อไก่นะครับก็ให้เราเอามาตั้งไฟนะครับแล้วก็ให้เราคอยคนตลอดนะครับ อย่าให้มันจับกันเป็นก้อนนะครับ ต้องคอยคนมันตลอดจนเดือดนะครับ พอเดือดประมาณนี้นะครับ พอเดือดนะครับ ก็ใช้ได้เลยครับปิดแก๊สเลยครับเอามาเทใส่ในไก่ที่เราลวนตะกี้นะครับ เทใส่เลยครับร้อนๆอย่างเงี้ยครับ ครับ แล้วก็เราปิดฝาไว้ครับ พอเราปิดฝามาได้สักพักนะครับอันนี้ผมปิดจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าผมไปหั่นผักหั่นอะไรนะครับก็จะได้ไก่สุกประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าไก่มันไม่สุกนะครับหรือว่าไม่แน่ใจว่าไก่มันจะสุกไหมนะครับ ก็ให้เราคั้นน้ำนะครับซ้ำสัก 2-3 รอบนะครับจนเนื้อไก่เราสุกนะครับคั้นแล้วก็เอาน้ำมาเคี่ยวนะครับเคี่ยวให้ร้อนแล้วก็อาจจะเติมน้ำซุปเพิ่มลงไปหน่อยทีละหน่อยละหน่อยนะครับ แล้วก็ไปคั้นจนกว่าเนื้อไก่เราจะสุกนุ่มนะครับพอได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเตรียมลาบกันเลยครับทีนี้ ส่วนเครื่องในก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนหนังเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเอาไปทอดพอสุกนะครับแล้วก็มาหั่นซอยแบบนี้นะครับเครื่องในก็เหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องในของเราเลยครับ พริกป่นก่อนเลยครับ ความเผ็ดก็ตามชอบนะครับ น้ำปลาครับ ผงนัวครับ ลาบนี้แนะนำให้ใส่นะครับมันเข้ากันนะครับ ส่วนน้ำก็ตามชอบนะครับมากน้อยนะครับ ตามด้วยมะนาวครับ ความเปรี้ยวก็ตามชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ชิมรสได้ตามชอบเลยนะครับ ชิมรสได้ตามชอบแล้วก็ใส่หอมแดงครับ พริกสดซอยครับแล้วก็ใบมะกรูดซอยครับสำหรับใบมะกรูดซอยนะครับถ้าเพื่อนๆมีใบมะนาวนะครับให้ใช้ใบมะนาวนะครับ เพราะว่าโบราณดั้งเดิมจะเป็นใบมะนาวนะครับ ส่วนผมก็จะใช้ใบมะกรูดนะครับผมไม่มีใบมะนาวนะครับเป็นใบมะกรูดซอยใบมะกรูดอ่อนนะครับ ผมชอบแบบมีน้ำหน่อยนะครับผมไม่ชอบแบบแห้งๆนะครับลาบไก่นะครับ ให้มีน้ำได้สดหน่อยนะครับพอคลุกคลิก ผักหอมครับ ต้นหอมผักชีฝรั่งครับ ใส่ผักเนี่ยไม่ต้องคนเยอะนะครับ ผักใบจะช้ำนะครับไม่น่ากินนะครับ สะระแหน่ครับ ใส่สะระแหน่แล้วก็คนอีกนิดหน่อยครับ น่ากินมากครับ ข้าวคั่วครับ หอมๆครับ ประมาณนี้ครับ สุดยอดเลยครับ กลิ่นนี่พอใส่ข้าวคั่วลงไปเนี่ยครับข้าวคั่วคั่วใหม่นะครับเป็นข้าวใหม่ด้วยครับข้าวใหม่แล้วก็คั่วใหม่ครับ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ลาบไก่สูตรโบราณครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สูตรนี้รับรองความอร่อยเลยครับหอมน่าทานสุดๆครับ ผักก็เยอะครับวันนี้ครับมาครับเพื่อนๆทุกคนครับทานข้าวด้วยกันครับ วันนี้เจริญอาหารแน่นอนครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ